สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนนะครับโชคลาภ30ธันวาคม 2564 ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สนับสนุนรายการได้แล้วนะครับ ก็เลขที่บัญชีด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ราศีธาตุน้ำนะครับวันที่30ธันวาคมย้ำอีกครั้ง 30 <laughs> ธันวานะครับไปรอซื้อวันที่1ไม่มีใครขายให้แล้วนะ วันพฤหัสบดีนี่นะก็ดาวอาทิตย์เป็นสี ดาวอาทิตย์เป็นสีอาทิตย์อยู่ภพกัมมะนะครับ ก็ถือว่าสวยนะอาทิตย์อยู่ภพกัมมะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ดาวศุกร์ เป็นเดชเนี่ย แต่ศุกร์สวยกว่านะศุกร์อยู่เรือนลาภะ เห็นไหมและลาภะก็เป็นเกษตร ส่วนเรื่องการเงินก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นไงดาวอังคารเป็นเกษตรครับนะและพระจันทร์ก็อยู่เรือนอังคารด้วยพระจันทร์ทับอังคารก็ถือว่าสวยงามนะ ประมาณนี้นะ เด็ดๆเลยคือ ศุกร์นะศุกร์ถือว่าสวยทีนี้ศุกร์เขาอยู่คู่กับดาวพุธดาวเสาร์ ตามไปด้วยนะตามไปด้วยอยู่ด้วยกันเนี่ยเห็นไหมไม่ทิ้งกัน แล้วมันอยู่ในเรือนลาภะทั้งหมดน่ะเห็นไหมลาภะของท่านก็คือ ราศีมังกรเรือนลาภะและเรือนลาภะเป็นเกษตร คือชาวลัคนาราศีมีนน่ะ ดวงดี ตั้งแต่เขาเรียกภาพรวมดีอยู่แล้วครับนะพฤหัสวินาศเนี่ยไม่เป็นไรนะ เป็นการเขาเรียกว่าตั้งหลักวางแผน เบื้องหลัง รอ8 เมษายนเท่านั้นแหละลัคนาราศีมีนจะแจ่มเลยเพราะว่า ตนุลักษ์ก็จะมาทับลักษ์นะและดาวตนุลักษ์ก็คือดาวพฤหัสเป็นทั้งดาวตนุลักษ์ตัวตนแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะการงานเห็นไหมเนี่ยอาทิตย์เข้าเรือนพฤหัส พฤหัส มาอยู่หลังลัคนาเรือนราหูราหูไปอยู่ในเรือนศุกร์ ศุกร์ไปอยู่เรือนลาภะเสาลาภะเป็นเกษตรจบ เนี่ย วนไปวนมามันก็จบที่เรือนลาภะฉะนั้นก็เด่นครับ3ดาวนี้ถือว่าเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ทีนี้เวลา 16 นาฬิกาซึ่งเป็นเวลาผสมของวันที่30ธันวาคมเนี่ยเห็นไหม ลัคนาอยู่ที่พฤษภ พฤษภก็เป็นไง มีราหูอยู่แล้วก็อยู่ในเรือนศุกร์ศุกร์อยู่เรือนลาภะ วนกลับมาอีกแล้วนะนั้นศุกร์เด่นที่สุดในดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนนะครับทีนี้ก็เขาอยู่ร่วมกับเสาร์กับพุธนะ ก็ไม่แน่เขาอาจจะลากมาด้วยกันนะเพราะว่า พุธ ศุกร์เนี่ยก็คู่ธาตุนะพุธเสาร์ก็คู่สมพลนะศุกร์เสาร์อาจจะเป็นคู่ศัตรูก็จริงแต่ก็เขาเรียกว่ามาแบบเนี้ยเขาไม่ทำอะไรกันหรอกเพราะว่า เสาร์เขาชนะ <laughs> เสาร์เป็นบ้านของเสาและเรือนลาภะ คือจะเป็นคู่ศัตรูยังไงก็ตามมันก่อเกิดลาภนะครับมันก่อเกิดลาภฉะนั้นก็ถือว่าสวยงามนะครับก็ชาวลัคนาราศีมีนนะประมาณนี้เนี่ยชุดเนี่ยผมว่าสวยสุด เพราะว่าลัคนาเวลาประสงค์ก็อยู่เรือนศุกร์ศุกร์มาอยู่เรือนลาภะเสาเป็นเกษตรใช้ได้นะครับนะชุดนี้เด่นสุด นะ ตามราหูก็ได้ตามอังคารก็ได้เพราะว่าเป็นดาวการเงินและพระจันทร์ก็อยู่ตรงนี้ก็สวยงาม นะ ก็เรือนศุกร์นะแล้วอยู่ในนวางราหูซะด้วยก็ถือว่าใช้ได้ เป็นว่าภาพรวมเสี่ยงโชคได้ไหมเสี่ยงได้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะเพราะอะไรดาวเจ้าเรือนปุตตะคือดาวพระจันทร์พระจันทร์อยู่ในเรือนภพที่9ภพสุภะ ก็ไม่เสียดาวปุตตะไม่เสียดาวลาภะไม่เสียดาวการเงินเป็นเกษตรไม่เสียและลัคนาราศีมีนช่วงนี้การเงินดีเพราะว่าดาวการเงินได้อุดมเกณฑ์ ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีสัตว์น้ำนะเกณฑ์อัมพุนะอัมพุอุดมเกณฑ์เนี่ยคืออัมพุภุมโมชีโวโสโลและโสลาพันธุแลปุตตาแลสุภาว่าสำคัญเห็นไหม เนี่ยแลสุภาก็ภพ ที่9ภพสุภะดาวอังคารเข้าไปอยู่ สวยนะดาวการเงินเป็นอุดมเกณฑ์ นะดาวการเงิน อุดมแปลว่ามาก แปลง่ายๆเงินมากแล้วก็เป็นเกษตรซะด้วยไม่ได้ธรรมดามีตำแหน่งที่ดีแล้วก็ถึงลัคนาเห็นไหมเป็นธาตุน้ำเห็นไหมและดาวเจ้าเรือนธาตุน้ำก็คือดาวจันทร์เจ้าเรือนกรกฎ ก็มาอยู่กับตรงนี้เห็นไหมก็ถือว่าสวยถือว่าสวยนะ โชคลาภมีครับเสี่ยงโชคได้แล้วก็อยากให้ได้ด้วยนะ <laughs> เพราะว่า30ธันวาก็สิ้นปีแล้วก็อยากให้ได้มีเงินไปเที่ยวปีใหม่กันนะแต่ในภาพรวมชาวลัคนาราศีมีนดูดีช่วงนี้ก็ไม่ได้เสียหายเพียงแต่มันจะเป็นช่วงเวลาที่ อยู่ในช่วงวางแผนคิดอ่านทำอะไรแต่คิดแล้วทำด้วยทำไปก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวพอเมษาแล้วเนี่ยจะไปรอดวงดีแล้วค่อยทำมันไม่ใช่ครับไปทำตอนนี้วางแผนนู่นนั่นนี่เริ่มลองโดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะ นะประหยัดประหยัดนะจะทำอะไรจะอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ เขาเรียกว่าลองดูด้วยใช้แรงกายแรงใจนะส่วนแรงเงินบางทีมันต้องใช้ด้วยก็ตามแต่ก็ต้อง อย่าพึ่งประมาทนะอย่าพึ่งประมาทเพราะช่วงนี้ก็เรียกว่ามันยังอยู่ในหลังลัคนานะดาวพฤหัสดาวประจำตัวยังอยู่หลังลัคนาอยู่ยังกระโตกกระตากไม่ได้ รอให้ผ่านเมษาไปทุกอย่างลงตัวนะแล้วค่อยลุยเต็มที่ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องเริ่มสร้างเริ่มทำเริ่มวางแผนแล้วครับนะชาวลัคนาราศีมีนนะครับขอให้โชคลาภในวันที่30ธันวาคม นะประสบผลสำเร็จทุกท่านมีเงินใช้ปีใหม่นะครับร่ำรวยเจริญด้วยเงินทองแล้วก็สุขภาพที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเดือนมกราคมเรามาเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ